สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาอัปเดต นะครับทุเรียนนะครับทุเรียน ทุเรียนที่ช่องเกษตรไทภูได้ปลูกไว้วันนี้ครบรอบสองเดือนนะครับชุดนี้สี่ต้นนะครับครบรอบสองเดือนนะครับ แล้วก็มีชุดที่ลงใหม่อีก เอ่อใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้ว ชุดนั้นก็สี่ต้นนะครับ ชุดนี้ที่ช่องเกษตรไทภูได้ทำคลิป ไว้นะครับสำหรับการปลูกทุเรียนชุดนี้สี่ต้นนะครับเดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูนะครับครบรอบสองเดือนอาการ ทุเรียนจะเป็นยังไงนะครับทุเรียนในสวนมะนาวนะครับ ครับผมไปดูกันเลยครับ ครับผม นี่คือทุเรียน อายุสองเดือนนะครับ ซื้อมาตอน เมษานะครับลงปลูกเมษา ครับ ครบสองเดือนพอดีนะครับ ต้นพันธุ์ที่นำมาปลูกนะครับประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับ เป็นต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับ ครบสองเดือนพอดีวันนี้สำหรับการลงปลูกนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ โคนต้นทุเรียนนะครับ ก็ผมก็จะเอาดินเข้ามาเสริมโคนอีกนะครับรอบๆครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ตอนปลูกที่แรกโคนจะเล็กกว่านี้นะครับจะเป็น ดินเดิมผสม ดิน ลูกรังดินหิน ปนกับดินเดิมนะผสม นะครับแล้วก็เราก็ เอาดินนะครับบริเวณรอบๆพื้นที่นะครับ เข้ามาพูนใส่โคนนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ จนกว่า จะได้สองเมตรนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับรัศมีสองเมตรนะครับ ผมจะทำโคนทุเรียน โคน ขนาด ความกว้างนะครับสองเมตรนะครับ ก็จะทำการพูนดินนะครับไปเรื่อยๆนะครับทุกเดือน นะครับเดือนละครั้งนะครับเห็นว่า ครบสองเดือนนะครับผมก็จะ พูนดินให้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อ อรองรับ รากของทุเรียนนะครับที่จะขยายออกมานะครับ เมื่อรากของทุเรียนนะครับขยายออกมาเจอดิน ที่เราพูนไปนะครับเป็นดินใหม่นะครับยังไม่แน่นนะครับรากเขาก็จะเดินดีครับผม เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับนี่ นะครับทุเรียนอายุสองเดือนนะครับ ยอด นะครับยอด ออกมาแล้วนะครับยอดชุดแรกนะครับ สองเดือนนี้ผมก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีใส่ ระยะห่างนะครับประมาณยี่สิบเซนนะครับ จาก โคนต้นนะครับออกมานะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ บริเวณรอบๆนะครับสี่จุดนะครับสี่จุด ครับใส่หยิบมือนึงนะครับ อย่าไปใส่เยอะนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่หยิบมือนึงนะครับ ใส่หยิบมือนึงนะครับ ให้กับทุเรียนเล็กของเรานะครับ แล้วก็ฉีดพ่นอาหารทางใบนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ เดือนละหนึ่งครั้ง แล้วก็ฉีดพ่นทุกๆสิบห้าวันนะครับ ก็จะได้ทุเรียนสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับคือต้นที่หนึ่งนะครับ ชุดนี้ผมปลูกไว้สี่ต้นนะครับ อายุสองเดือนครับเพื่อนๆว่าไงนะครับ ต้น โตไหมนะครับกำลัง ตอนซื้อมานะหกสิบเซนครับ ตอนนี้น่าจะแปดสิบ กว่าเซนแล้วนะครับ สองเดือนครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นที่สองกันครับผม ต้นที่สองก็ อยู่ในสวนมะนาวเช่นเดิมนะครับ ต้นที่สอง จะรกๆหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งมะนาวออกนะครับ เพิ่มแสงเขาสักนิด นี่คือต้นที่สองครับผม ต้นนี้ก็สวยใช้ได้นะครับ ใบเขียวเข้มดีครับ นี่ ยอดแตก เพสลาดแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ ครบสองเดือนพอดีนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ต้นพันธุ์ก็ประมาณหกสิบเซนถึงเจ็ดสิบเซนนะครับ ตอนซื้อมา ตอนนี้ก็เริ่มสูงแล้วครับผม นี่ครับต้นนี้จะสวยนะครับ ใบเขียวเข้มดีนะครับ นี่ครับ โคนทุเรียนก็เหมือนเดิมนะครับ พูนโคนครับผม เดี๋ยวไปดูต้นที่สามกัน นี่ครับหญ้าจะรกๆหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ตัด นะครับ ต้นที่สามก็จะเป็นกิ่งข้างนะครับ กิ่งข้างครับหมอนทองกิ่งข้างนะครับ พูนโคนเสริมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มาดูยอดของทุเรียนนะครับ นี่ตัวนี้ แตกยอด พีสลัด จนจะแก่นะครับ จนจะแก่แล้วนะครับ ใบ เริ่มเริ่มเขียวๆแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ซื้อมาครับความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ ครับผม เดี๋ยวพาไปดูอีก ต้นหนึ่งนะครับต้นที่สี่นะครับชุดนี้ผมจะปลูกไว้สี่ต้นนะครับยังรอดหมดนะครับเพื่อนๆยังไม่ตายครับผม ไปดูต้นที่สี่กันครับ ต้นนี้ก็สวยใช้ได้นะครับสวยใช้ได้ใบเริ่มแก่ครับ ต้นนี้เป็นต้นที่สี่นะครับสำหรับชุดนี้นะครับที่ผมได้ปลูก ทุเรียนไว้ ชุดอายุสองเดือนนะครับ นี่คือต้นที่สี่นะครับ ยอดนะครับกำลังออกนะครับ ครบสองเดือนนะครับยอดกำลังแตกเลยนะครับ ยอดกำลังแตก นี่ครับเห็นใบไม่ไหม้อย่างนี้ไม่ไม่ใช่อะไรนะครับเกิดจากการ ที่ขนส่งนะครับที่ผมซื้อมานะครับใบมันอ่อนนะครับโดนลม โดนลมใบก็จะไหม้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับดูแลชุด ใบชุดใหม่เอานะครับ ผมต้นนี้ก็ต้นที่สี่นะครับยังอยู่รอดนะครับผม ชุดนี้ชุดสองเดือนนะครับปลูกไปสี่ต้นนะครับยังรอดหมดทุกต้นครับผม แสดงว่านะครับเริ่มมาถูกทางแล้วนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับไม่ยากครับผมเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ เพิ่งเข้ามาเจอนะครับช่องเกษตรไทภู นะครับก็สามารถ เข้ามาติดตามเข้ามากด subscribe นะครับเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับเพื่อจะได้ติดตามการปลูกทุเรียนของผมนะครับ คลิปในการปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ลองลองเลื่อนในช่องเกษตรไทภูดูนะครับด้านล่างๆคลิปด้านล่างนะครับเป็นคลิป จะมีคลิปสำหรับ การผสมดินปลูกการเตรียมดินปลูกนะครับการปลูกทุเรียนนะครับมีหมดนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูนะครับครบสองเดือนนะครับสำหรับการปลูกทุเรียน มือใหม่มากๆนะครับผม เพิ่งเริ่มหัดปลูกนะครับก็จะมี ทุเรียนนะครับ รุ่นพี่อยู่นะครับแต่ยังไม่เป็นลูกนะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะมาเสริม ให้เต็มสวนมะนาวนะครับ ก็ครบสองเดือนก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูนะครับว่า ทุเรียนที่ผมได้ปลูกไปยัง ยังรอดอยู่นะครับยังไม่ตายนะครับผม ก็มี การแตกยอดทุกต้นเลยนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถึง การอยู่รอดของต้นทุเรียนเรานะครับเมื่อมีการแตกยอดแสดงว่า นะครับรากของเขากำลังเดิน นะครับเมื่อรากเดินนะครับยอดก็ แตก นะครับเพื่อขยายลำต้นขยายกิ่งกิ่งก้านนะครับผม คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป พาเพื่อนมาอัปเดตทุเรียนนะครับอายุสองเดือนครับขอบคุณทุกท่าน นะครับที่เข้ามารับชมนะครับใครที่รับชมแล้วนะครับเพื่อนๆท่านใหม่นะครับก็อย่าลืม กด subscribe กดติดตามไว้นะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิป ที่ช่องเกษตรไทภูจะได้ลงนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูทุกเดือนเลยนะครับสำหรับทุเรียนชุดนี้นะครับ เดี๋ยวก็มีอีกหนึ่งชุดนะครับใกล้จะครบหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่อยากปลูกนะครับ กดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ติดตามกันยาวๆไปเลย คอยดูผลงานของช่องเกษตรไทภูนะครับว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ปลูกทุเรียน จะสำเร็จไหมนะครับผม นี่ปูนโคนสวย ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้เพื่อนได้ดูทุกเดือนนะครับ สำหรับทุเรียนรุ่นนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมใครที่รับชมแล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เหมือนเดิมครับท้ายคลิปพามาดูทุเรียนรุ่นพี่นะครับกำลัง สวยเลยนะครับใบเพสลาดนะครับทุเรียน วันแม่นี้ก็จะครบห้าปีนะครับ สิบสองสิงหา นะครับครบห้าปีนะครับ มีอยู่ประมาณ สองสาม ต้นนะครับสวยๆนะครับ นี่ ก็ถ่ายคลิปก็พามาดูทุเรียนรุ่นพี่นะครับ หลังจากรุ่นน้องปลูกมาได้สองเดือนนะครับก็มี การเจริญเติบโตที่ดีนะครับเลยพามาดูรุ่นพี่สวยๆครับผม นี่ยอดกำลัง ยอดกำลังแตกต้นนี้สวยมากครับ ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับ ใบยอดกำลังพุ่งเลยนะครับใบยอดกำลังพุ่งเลยนะครับ ให้ดูสวยๆนะครับ ต้นนี้นะครับ อีกสัก ประมาณสองปี น่าจะมีลูกให้เห็นนะครับ สองปีน่าจะมีลูกให้เห็นนะครับต้นนี้ ครับผมสวยๆเลย ผม สวัสดีครับ